สวัสดีครับ วันนี้เรามาทำการฟาร์มมาร์ทนะครับผม ฟาร์มมาร์ทหมัดกูลนั่นเองนะ โอเคครับ เมื่อถึงให้ใช้นี่ skill C ได้ครับผม โอเค เออ ไปเริ่มกันเลยครับ ผมก็จะมาฟาร์มเวลด้วยนะครับผม เวลไม่ได้ตันนานแล้ว ไป ผมคิดว่าเราจะไปย้ายที่ฟาร์มมาร์ทกันนะ มันฟาร์มช้ามากเลยตรงนั้น มันเคยมีที่ฟาร์มมาร์ทประจำของผมด้วย โอเคไปกันเลย มาครับ เกาะ เกาะอะไร เกาะคุกกี้ใช่ไหมโอเค โกโก้ เกาะโกโก้ โอเค มาเริ่มฟาร์มกันเลยครับ จริงๆผมอัดคลิปมันเหมือนแป๊บเดียวนะ แต่จริงๆมันนานมาก เกือบชั่วโมงแล้ว วันนี้เอาแค่นี้แล้วกันนะ จริงๆมันเหมือนแป๊บเดียวผมเล่นมาชั่วโมงสองชั่วโมงอะ เนี่ยได้เท่านี้แหละ เดี๋ยวมาต่อครับ เออลืมบอกบอกฟุต Sword man ep สาม ไปแล้ว บ๊ายบาย